สวัสดีค่ะทุกๆคนคลิปนี้นะคะจะจะพาทุกคนไปทำบัวลอยรูปไข่ดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่านอกจากจะน่ารักแล้วนะคะ ยังทำง่ายอีกด้วยนะ และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมวิธีทำกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงค่ะ หรือว่าใครจะใช้ปริมาณที่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ น้ำเปล่า ฟักทองนึ่ง และนมสดค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นนมรสหวานนะคะ ใครจะใช้เป็นรสจืดก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งแป้งข้าวเหนียวค่ะ มาใส่อีกชามหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นสีเหลืองค่ะ เราก็จะใส่ฟักทองนึ่งลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็นวดให้เขาเข้ากันเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งเขายังร่วนอยู่ก็ให้เราใส่ฟักทองเพิ่มนะคะ หรือว่าใส่น้ำเพิ่มก็ได้ค่ะ แล้วก็จะนวดไปจนกว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ จนกว่าเราจะปั้นได้เลย จริงๆในส่วนของสีเหลืองเนี่ยเราไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ ทำแค่นิดเดียวก็พอเพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวจริงๆค่ะ ใช้แค่แบบเป็นส่วนเหมือนแบบเป็นไข่แดงเฉยๆเนาะ ตอนนี้แป้งของเราก็ยังร่วนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเนี่ยให้เราค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะเหลวเกินไปค่ะ แล้วก็จะปั้นไม่ได้นะ ถ้าใครไม่มีฟักทองนะคะ สามารถใส่สีผสมอาหารสีเหลืองได้เลยค่ะ นี่ตอนนี้เขาก็ปั้นได้แล้วนะคะ ไม่ร่วนเหมือนตอนแรกแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็พักในส่วนของสีเหลืองไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะ เราก็จะทำในส่วนของไข่ขาวค่ะ แล้วก็จะผสมน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆเติมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นวดค่ะ ใครจะใส่เป็นนมก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะ ค่อยๆเติมน้ำใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้แป้งทั้งสองสีแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั้นเป็นไข่ดาวกันเลยค่ะ เราก็จะหยิบสีขาวนะคะขึ้นมา แล้วก็แผ่ๆออกแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลมมากก็ได้นะ เพราะว่าเวลาเราทอดไข่ดาวกินเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยกลมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้นะ เราก็พักใส่จานไว้ก่อน ต่อไปค่ะ แล้วก็หยิบสีเหลืองขึ้นมา นิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้นให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้บนสีขาว แล้วก็กดลงไปค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะได้หน้าตาเหมือนไข่ดาวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะจะปั้นให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็หยิบสีขาวขึ้นมาค่ะ เราจะปั้นสีขาวให้เขาเป็นกลมๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้แบบกลมๆเนาะ แล้วก็บีบๆเขาค่ะ กดๆ นี่ค่ะแบบนี้ แล้วก็หยิบสีเหลืองขึ้นมา แล้วก็ปั้นกลมๆค่ะ แล้วก็วางลงไปเลย เท่านี้ค่ะ ก็ได้แล้วไข่ดาว น่ารักน่ารัก เดี๋ยวจอยก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะจอยก็ได้ปั้นบัวลอยเนี่ยเป็นรูปไข่ดาวแล้วนะ จริงๆแล้วยังเหลือแป้งอีกนะคะ แต่ว่าจอยปั้นแค่นี้พอเนาะ ถ้าเกิดว่าจอยทำหมดเลยเนี่ยจอยว่านั่งปั้นถึงเที่ยงคืนก็ไม่เสร็จค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาบัวลอยที่เราได้เนี่ยไปต้มในน้ำเดือดกันเลยค่ะ พอน้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาบัวลอยที่เราปั้นค่ะใส่ลงไปเลยพอบัวลอยของเรานะคะลอยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ เราก็ทำการปิดไฟได้เลย อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เราก็ตักบัวลอยของเรานะมาน็อกในน้ำเปล่าเลยค่ะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องเลยนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนไข่ดาวไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเหมือนไข่ดาวเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครคิดว่ามันไม่เหมือนเนี่ย หรือว่ามันเหมือนอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกจอยได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปจัดใส่ชามกันค่ะ พอเราตักบัวลอยใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการเติมนมลงไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ บัวลอยไข่ดาวของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะ สีตัวไข่ขาวกับสีนมเนี่ยเขาอาจจะกลืนกันนิดนึงนะคะ อาจจะดูไม่ออกนะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่แบบนี้นะ แต่ถ้าเราตักขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำขายได้เลยค่ะ เป็นแบบความคิดสร้างสรรค์เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ